สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆวันนี้ผมจะพามาชมวิธีการ เลี่ยมพระแบบใสตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนแรกนำพระลงมาวางวาดนะครับพระเหรียญส่วนใหญ่ผมจะใช้แผ่นอะคริลิก สองจุดห้า มิลนะครับขั้นตอนแรกคือการเปิดบล็อกตัวผู้ครับอันนี้ลอกจากเหรียญออกมาเลยนะครับ อ่าหลังจากวาดได้แล้วนะครับผมนี่ตัดออกมานะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับยังไม่ได้เส้นนะครับอันนี้เราเลื่อยนอกเส้นนะครับหลังจากนั้นเราก็มาแต่งตะไบให้ได้เส้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าให้ได้แบบนี้เลย ครับผมหลังจากนั้นนะครับนำบล็อกตัวผู้ ลงมาวางวาดเพื่อสร้างบล็อกตัวเมียนะครับอันนี้คือขั้นตอนที่สองขั้นตอนแรกคือบล็อกตัวผู้ขั้นตอนที่สองคือบล็อกตัวเมียนะครับ หลังจากนำบล็อกตัวผู้นะครับลงมาวางวาดนะครับด้วยดินสอเปิดบล็อกนะครับเขาจะเว้นระยะห่างช่องไฟให้เราหนึ่งมิลนะครับ อ่าแล้วก็ตีมาเป็นตารางสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับเพื่อเป็นที่จับนะครับในการกดบล็อกครับผม อ่าหลังจากนั้นเราก็เลื่อยออกมาได้เลย หลังจากเลื่อยออกมาเป็นทรงสี่เหลี่ยมแล้วนะครับเราก็จะมาเจาะรูด้านในนะครับเลื่อยด้านในนะครับชิดเส้นด้านใน อันนี้คือบล็อกตัวเมียส่วนบล็อกตัวผู้นะครับ เลื่อยด้านนอก ชิดเส้นด้านนอกครับบล็อกตัวผู้อ่า หลังจากนั้นนะครับผมจะมาบากนิดนึงนะครับเพราะว่าเวลาเราลอกกระดาษออกจะได้รู้ว่าตรงไหนด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ หลังจากเลื่อยออกมาเสร็จนะครับก็จะมาตะไบแต่งเส้นอีกทีนะครับแล้วก็คอยวัดนะครับให้ได้ช่องไฟด้านในหนึ่งมิลเพื่อนำไปกดฝานะครับ อ่าแบบนี้เลยอ่าเสร็จแล้วนะครับในขั้นตอนที่หนึ่งและสองนะครับเป็นการเปิดบล็อกครับ ขั้นตอนที่สามนะครับการเข้าแกนกลางนะครับนำพระลงมาวาดนะครับอันนี้วาดนะครับทั้งเหรียญเลยนะครับวาดห่วงลงไปด้วยนะครับ อ่าแบบนี้นะครับจากนั้นนะครับเว้นพื้นที่ด้านบนนะครับประมาณเซนครึ่งนะครับเพื่อแต่งหูบัวนะครับพื้นที่โดยรอบนะครับเหลือไว้ประมาณเซนหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเจาะนะครับด้านใน เลื่อยด้านในนะครับอันนี้เลื่อยชิดเส้นในครับผม อ่าเลื่อยแบบนี้เลยนะครับ เลื่อยไปเรื่อยๆนะครับชิดเส้นด้านใน อ่าแบบนี้เลย หลังจากที่เราเลื่อยเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาแต่งตะไบให้ได้เส้นอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้เดี๋ยวไปลุยแต่งตะไบให้ได้เส้นนะครับ ผมทำสามองค์นะครับได้ทั้งสามองค์เลยนะครับ จะเป็นเหรียญทรงเดียวกันนะครับ เหรียญเม็ดแตงนะครับหลวงพ่อพัดครับ อ่าหลังจากที่เราเลื่อยนะครับออกมาได้แล้วนะครับเราก็จะมาขัดด้วยตะไบนะครับ เอ้ยขัดด้วยกระดาษทรายนะครับอันนี้เบอร์สองร้อยยี่สิบนะครับ แล้วก็จะมาขัดใสนะครับด้วยผ้าอีกทีหนึ่งนะครับให้แกนกลางด้านในใสนะครับ จะได้มองเห็นขอบเหรียญนะครับผม อ่าอันนี้ได้แล้วนะครับทั้งสามองค์นะครับ ก่อนที่เราจะนำไปเข้าแกนกลางนะครับ ทุกครั้งนะครับ เราควรเช็คนะครับ รอยดินสอนะครับ ลบด้วยยางลบออกให้หมดก่อนนะครับ อันนี้คือการเข้าแกนกลางนะครับ นำแผ่นอะคริลิก สองจุดห้า มิลนะครับ ที่เราทำไว้นะครับ ไปปิ้งนะครับกับความร้อนนะครับ ให้เขาขยายตัวเพื่อนำลงมาในองค์พระได้อย่างง่ายดายแบบเมื่อสักครู่นะครับ หลังจากนั้นก็นำบล็อกตัวเมียนะครับ มาตึงแกนกลางไว้นะครับ ให้เรียบตรงนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ มีผลต่อการเดินน้ำยามากๆเลยนะครับ อาจจะทำให้เราควบคุมน้ำยาได้ง่ายนะครับ ถ้าแกนของเราเรียบตรง อันนี้นะครับ ขั้นตอนที่สามเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนที่สี่เราไปกดฝามาเดินน้ำยานะครับ ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาต่อกัน อี พี สอง นะครับ จากที่เราเข้าแกนพระเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นการ กดฝานะครับ ไปเดินน้ำยานะครับ เราก็ไปตัดนะครับ แผ่นอะคริลิกหนึ่งมิลนะครับ ขนาดเท่าแกนกลาง เสร็จแล้วนำมาปิ้งนะครับ แล้วก็นำมากดกับแท่นกดนะครับ ทีนี้นะครับเราจะได้นะครับ ฝาหน้าครับ ผมจะกดฝาหน้ามาเดินน้ำยาทั้งสามองค์ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเดินฝาหลังครับ อันนี้จะเป็นการเดินนะครับ น้ำยาผ่านห่วงนะครับ โดยไม่ให้น้ำยานะครับ เข้าไปในห่วงเหรียญนะครับ ผมจะใช้วิธีการหนีบใบมีดเหมือนเดิมนะครับ สองใบมีดนะครับ ด้านบนและล่างแบบนี้นะครับ ผมจะเริ่มเติมน้ำยาจากด้านบนนะครับ แบบเมื่อกี้นะครับ โดยให้ผ่านนะครับ ห่วงเหรียญไปเลยนะครับ อ่า หนีบใบมีดแบบนี้นะครับ สำหรับพระองค์เล็กๆนะครับ เราควรจะหนีบ อ่า แค่ตรงปลายใบมีดเท่านั้นนะครับ ถ้าเสียบใบมีดเข้ามาลึกเกินนะครับ กิฟนะครับ จะเข้ามา อ่า หนีบไม่ถึงนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูเหรียญต่อไปนะครับ อ่า ใช้หนีบแค่สามกิฟก็พอครับ อ่า เริ่มเดินนะครับ จากด้านบนนะครับ ให้ผ่านห่วงไปเลยครับ แบบนี้นะครับ น้ำยาจะเริ่มวิ่งลงล่างนะครับ ก็ค่อยๆนะครับ หยอด อ่า ด้านล่างนะครับ ให้เต็มนะครับ อ่า หลังจากนั้นนะครับ ก็จะมาหนีบกิฟด้านข้างนะครับ ช่วงบริเวณ อ่า บ่าเหรียญนะครับ ทั้งสองฝั่ง นี่ครับ หนีบแบบนี้เลย อ่า ครับผม ด้านล่างก็ อ่า เติมส่วนที่ขาดนะครับ แล้วก็ หนีบ กิฟหนึ่งตัวก็พอนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ใช้นิ้วโป้งนะครับ บีบฝาไว้นะครับ กันน้ำยานะครับ ปิ้นไหลย้อนกลับเข้ามานะครับ แบบนี้นะครับ แล้วค่อยเลื่อนกิฟขึ้นมาหนีบด้านบนนะครับ นี่ น้ำยาไม่เข้าห่วงนะครับ ดูใกล้ๆเลยครับ โอเค เหรียญสุดท้ายนะครับ เดินน้ำยาด้านบนผ่านห่วงไปเลยแบบนี้ นี่นะครับ น้ำยาจะไม่เข้านะครับ เพราะว่าแกนนะครับมีความลึก กว่าห่วงเหรียญนะครับ แล้วก็หน้าสัมผัส ของฝาหน้านะครับ ต้องไม่โดนห่วงเหรียญนะครับ น้ำยาถึงจะไม่ปิ้นเข้าไปครับ อ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็พยายามใช้แกนที่มีความหนานะครับ ถ้าอยากจะเปิดบล็อกแบบผ่านห่วงแบบนี้นะครับ หรือเปิดบล็อกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ได้นะครับ เปิดบล็อกแบบค่อมห่วงนะครับ อันนั้นนะครับ น้ำยาไม่เข้าห่วงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวจะมาเดินฝาหลังให้ชม อ่า สักหนึ่งเหรียญนะครับ ฝาหลังผมจะเริ่มเดินจากด้านล่างนะครับ อ่า เดินเติมจากด้านล่างนะครับ ขึ้นมานะครับ จนถึงบริเวณบ่าเหรียญนะครับ จากนั้นผมจะใช้ อ่า นิ้วนะครับ บีบฝาไว้นะครับ เพื่อรีดน้ำยานะครับ ไม่ให้หนาเกินนะครับ ช่วงที่เราปล่อย น้ำยาจะได้ไม่ทะลักเข้าห่วงนะครับ นี่แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นค่อยๆหนีบนะครับ นี่หนีบจากบ่าขึ้นมาแบบนี้ครับ ทั้งสองด้านเลย อ่า แล้วก็มาเติมส่วนที่ขาดด้านล่างนิดหน่อยครับ โอเค แล้วก็หนีบได้เลย อ่า หนีบสี่ตัวก็ได้นะครับ โอเคครับ อันนี้เดินน้ำยาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ทิ้งให้แห้งนะครับ แล้วก็ค่อยมาตัดแต่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมนะครับ การเลี่ยมใสตอนจบครับ อ่า อันนี้นะครับ ผมจะใช้นะครับ ปากกาขีดขอบนะครับ เป็นตัวขีดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะใช้ อ่า เพจหูบัวมินินะครับ เป็นตัวช่วยวาดหูบัวนะครับ ปากกาขีดขอบนี้มีประโยชน์นะครับ อ่า สมมุติว่าพระนะครับ ที่มีรอยหยักนะครับ เขาจะ อ่า หยักตามขอบฝาให้เราเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับผม อ่า หลังจากนั้นก็ใช้เพจนะครับ หูบัว ช่วยวาดนะครับ เพื่อให้งานของเรานะครับ เป๊ะยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะมาแปะกระดาษกาวนะครับ เพื่อเตรียมตัวเลื่อยนะครับ ท่านใดนะครับ ไม่ใช้กระดาษกาวนะครับนำไปเจียเลยก็ได้นะครับ อ่า แต่ผมจะเลื่อยก่อนนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเลื่อยก่อนแล้วมันจะเร็วกว่านะครับ เลื่อยไปก่อนนะครับ แล้วก็ให้เหลือเส้นไว้นะครับ จากนั้นนะครับ เราค่อยนะครับนำไปเจียทีหลังครับ เราไปเจียนิดหน่อยก็พอครับ เพราะว่าอ่าถ้าเกิดเราไปเจียนานๆเลยนะครับ อ่าหินเจียบางหินนะครับ มันจะขรุขระมากเกินไปนะครับทำให้ชิ้นงานสั่นนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้พระหลุดแกนได้อย่างง่ายนะครับ ผมก็เลยนะครับ เลือกวิธีนะครับ ที่เลื่อยก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปเจียทีหลังนะครับ อ่าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ผมจะเหลือด้านบนไว้เจียนะครับ หินเจียของผมนะครับ เป็นหินเจียเพชรพลอยนะครับ หินแบบนี้นะครับ จะทำให้เจียนิ่มมือมากกว่าหินทั่วไปนะครับ แล้วก็จะมีราคาสูงมากกว่านะครับ อ่าลูกนี้ผมน่าจะซื้อมาประมาณเก้าร้อยนะครับ นี่นะครับดูนะครับแทบจะไม่สั่นเลยนะครับเวลาเจียจะนิ่มมือมากๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เจียด้านบัวนะครับ ให้ตรงนะครับดู balance ให้ดีนะครับแล้วก็ เจียให้ได้เส้นปากกาที่ขีดขอบไปเลยครับ นี่ครับค่อยๆเจียค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆนะครับ อ่าหลังจากได้เส้นแล้วนะครับก็จะมาเก็บด้วยตะไบอีกรอบหนึ่งนะครับ เก็บนะครับด้านข้างนะครับ อ่าดู balance หูบัวนะครับทั้งสองฝั่งให้ดีนะครับซ้ายกับขวานะครับดูให้เท่ากันนะครับเพราะว่าเวลาเราแทง หูบัวเราจะเอาบาเหรียญเป็นหลักนะครับ เกะที่เลือกใช้นะครับผมเลือกใช้ที่มีอ่าลิ้นชักนะครับเวลาเราแต่งชิ้นงานนะครับเวลา กันพระหล่นนะครับจะได้มีที่รองรับนะครับโต๊ะเลี่ยมพระนะครับแนะนำให้มีลิ้นชัก ไว้ใต้ล่างก็ดีครับผม อ่าหลังจากนั้นก็เริ่มแทงหูบัวได้เลยนะครับ หลังจากแทงหูบัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะมาเก็บนะครับด้วยกระดาษทรายนะครับ อ่าอันนี้นะครับ จะเก็บด้วยอ่าตัวหยาบก่อนนะครับแล้วก็เก็บด้วยตัวละเอียดนะครับ เป็นฟองน้ำนะครับ สำหรับขัดครับ ก่อนที่เราจะ อ่าไป ปัดเงานะครับ ก็จะเก็บกระดาษทรายให้เรียบเนียนเลยครับ หลังจากนั้นก็ปัดเงาได้เลยครับผมก็ อาจจะเริ่มปัดตรงบริเวณหูบัวก่อนนะครับ เวลาปัดก็พยายามส่ายมือไปมาไปมานะครับพยายามอย่าแช่ค้างไว้นะครับ พยายามปัดให้ทั่วนะครับปัดหูบัวนะครับแล้วก็ปัดด้านข้างนะครับแล้วก็จะมาปัดหน้าเลนและหลังเลนด้วยนะครับเพราะว่าเวลาเราแต่งตะไบนะครับ หน้าเลนและหลังเลนอาจจะเป็นรอยนะครับที่ถูกับโต๊ะไม้เราได้นะครับอ่าหลังจากนั้นนะครับ ก็มาแช่น้ำเลยครับผมจะขัดนะครับ อ่าผมใช้สไลด์นะครับขัดนะครับคราบไข่ปลาวาฬนะครับไอ้สีเขียวๆนะครับขัดออกให้หมดเลยครับ อ่าน้ำยาสไลด์ช่วยทำให้แผ่นอะคริลิกใสขึ้นด้วยนะครับมันจะดูแววๆครับ หลังจากนั้นนะครับขั้นตอนสุดท้ายครับเจาะรูนะครับผมจะใช้เหล็กแหลมนะครับแทงนำร่องไปก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะเตาะเจาะให้ตรงนะครับเพราะว่าอ่าถ้าเราไม่แทงนำร่องนะครับมันจะลื่นนะครับมันจะเจาะไม่ตรงนะครับ อ่านี่ครับ เจาะเสร็จแล้วนะครับก็ไปใส่ห่วงนะครับผมใช้เบอร์สี่นะครับห่วงนะครับเพราะว่าผมใช้หูบัวใหญ่นะครับก็เลยใช้เบอร์สี่นะครับ อ่าแล้วก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับใช้อ่าน้ำยาประสานของเรานะครับแบบใสนะครับหยอดไปในรูนิดนึงนะครับเพื่อให้ในรูห่วงใสด้วยครับ โอเคครับเสร็จขั้นตอนการเลี่ยมใสแล้วนะครับขอฝากไว้เป็นแนวทางช่างเลี่ยมมือใหม่ด้วยนะครับสวัสดีครับ